ทุกคนช่วยด้วย น้องแมวตาเจ็บ อุ้ยตาแดงปีเลยทำไงดี ต้องไปหาหมอหรือเปล่า ใช่ไหมคะ ตาเจ็บ ดูสิ อุ้ยตาบวมเลย ถุงเงิน เป็นไรคะ โอ้ตาเจ็บไปโดนอะไรมา แอบแอบขึ้นที่แล้ว หายยัง ถุงเงิน ถุงเงิน หายยัง ไหนเราก็ชอบเอาทำแบบเนี้ยมันก็ไม่หายสักที พอแล้ว ทุกคนดูแมวตาเจ็บ โอ้ยน่าสงสาร เล็บเกี่ยวหรือเปล่า น้องเงิน ตาแดงก่ำเลยน้องเงิน ถุงเงิน โอ้ยตาแดง โอ้ยตาแดงก่ำเลย เป็นไรไม่รู้ ลืมตาได้ยัง หืมถุงเงินลืมตาได้ยัง